สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายงานข่าวสารและกิจกรรม ภายในศูนย์เด็กเล็ก วิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ สำหรับวันนี้ดิฉันขอนำเสนอ ข่าวสารและกิจกรรม ประจำสัปดาห์ ตั้งแต่วันที่ สิบสาม ถึง ยี่สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดิฉัน นางสาวสายลุงรักกิจเจ้าหน้าที่ธุรการ เรามารับชมข่าวสารและกิจกรรมกันเลยค่ะ กิจกรรมแรก กิจกรรมการนิเทศภายใน ตั้งแต่วันพุธที่ สิบสาม ถึงวันจันทร์ที่ สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ศูนย์เด็กเล็ก วิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ ดำเนินการจัดนิเทศครูพี่เลี้ยงแบบกัลยาณมิตร ภายในศูนย์เด็กเล็กจังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนการสอนของงานฝ่ายวิชาการ มีเป้าหมายให้ครูพี่เลี้ยงมีความรู้ ความเข้าใจในทักษะ เทคนิค และวิธีการจัดการเรียนการสอนให้บรรลุเป้าหมายหลักตามหลักสูตรต่างๆ รวมถึงการให้คำแนะนำแก่ครูพี่เลี้ยง ซึ่งจะส่งผลโดยตรงต่อการพัฒนาคุณภาพของเด็ก ให้มีศักยภาพอันพึงประสงค์ในทุกๆด้าน กิจกรรมที่สอง การอบรมให้ความรู้พนักงานทำความสะอาดศูนย์เด็กเล็กจังหวัดสมุทรปราการ วันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที เจ้าหน้าที่อบรมบริษัท Cleaning Solution จำกัด เข้าอบรมให้ความรู้ การลงเวลาเข้าออกงานในระบบเวลา และทบทวนความรู้ด้านการทำความสะอาด ให้กับพนักงานทำความสะอาดที่ปฏิบัติหน้าที่ในศูนย์เด็กเล็ก วิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ เพื่อพัฒนาศักยภาพและคุณภาพ การปฏิบัติงานของพนักงานทำความสะอาด ให้สามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ณ ห้องประชุมศูนย์เด็กเล็กจังหวัดสมุทรปราการ กิจกรรมที่สาม การประชุมเตรียมความพร้อมก่อนการดำเนินงานศูนย์เด็กเล็กจังหวัดสมุทรปราการ วันจันทร์ที่ สิบแปด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นางสาวิตรีโกมล และนางเรืองรองสังวิบุตร นักพัฒนาการเด็กเล็ก ศูนย์เด็กเล็ก วิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ จัดการประชุมครูพี่เลี้ยงและเจ้าหน้าที่ เพื่อวางแผนการจัดงานมุทิตาจิต ครูพี่เลี้ยงเกษียณอายุราชการ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วางแผนจัดอาหารกลางวันสำหรับเด็กประจำเดือนกันยายน เตรียมความพร้อมสำหรับการประเมินผลสัมฤทธิ์ของงาน และการประเมินพฤติกรรมการปฏิบัติงาน รอบการประเมินครั้งที่สอง ณ ห้องประชุมศูนย์เด็กเล็กจังหวัดสมุทรปราการ กิจกรรมสุดท้าย ศูนย์เด็กเล็ก วิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ ร่วมอบรมโครงการเด็กฉลาดปลอดภัยห่างไกลสารตะกั่ว วันพุธที่ ยี่สิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพั ห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นางสาววีรวรรณ นิสากรเสน เจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไป และนางสาวกฤชพันธ์ อึ้งตระกูล เจ้าหน้าที่ธุรการ ตัวแทนศูนย์เด็กเล็ก วิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ เข้าร่วมอบรม โครงการเด็กฉลาดปลอดภัยห่างไกลสารตะกั่ว จัดขึ้นโดยเทศบาลบางปู กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม งานป้องกันและควบคุมโรค เพื่อสร้างความตระหนักรู้ถึงอันตรายของโรคพิษตะกั่ว ให้กับครูและผู้ปกครอง ณ ห้องประชุมหนึ่ง ชั้น ห้า สำนักงานเทศบาลตำบลบางปู อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ และทั้งหมดคือข้อมูลข่าวสาร ประจำสัปดาห์ ตั้งแต่วันที่ สิบสาม ถึง สอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้ปกครองสามารถติดตามรับชมข่าวสารอื่นๆเพิ่มเติมได้ที่ เพจ เฟซบุ๊ก ศูนย์เด็กเล็กวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยจังหวัดสมุทรปราการ ช่อง YouTube Channel ไลน์กลุ่มห้องเรียน หรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม หก ศูนย์ สอง แปด สาม เจ็ด สำหรับวันนี้ดิฉันต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในครั้งถัดไป สวัสดีค่ะ